มันมีโอกาสอีกถูกไหมมันก็มีโอกาสอีกไง มันสวิปอีกทีได้ไหมได้ไง อืม อือฮึ มันสวยอะแต่ว่ามัน มันไม่ มันไม่ยอม retest ได้จบสักทีอะมันเหนื่อย คือแท่งหนึ่งชั่วโมงอะสวยมากนะครับคือดูอะดีใช่แต่ว่ากว่ามันจะ retest เสร็จอะบางคนอะเหนื่อยไปละ เนี่ย มัน retest แล้วเนี่ย บางคนก็เหนื่อยไปละ แต่ว่าถามว่าปิดอย่างเงี้ยสวยไหมสวยสวยเลยปิดสวย เป็นแท่งอะไรก็เรียก อะไรนะ อะไร twist twister twister ดีอยู่โอเคไม่ผ่านสี่สิบดีใจ ไม่ผ่านสี่สิบไม้ที่ถือไว้ก็โอเคไง ค่อนข้างเร้าใจมากครับตอนนี้เร้าใจมากจริงๆฮะเทรดไปเนี่ยหมายความว่าหืม มันให้ลุ้นได้ตลอด <laughs> มันมีให้ลุ้นได้ตลอด ขออย่างเดียวอย่าปิดเหนือสี่สิบนะ ถ้าปิดยังปิดต่ำกว่าสี่สิบมันก็ยังกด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 ลงไปได้ใช่ไหมครับราคามันถูกถูกราคามันจะถูกกดลงไปได้ อืม นี่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้บอกเวลาได้ด้วยนะเดี๋ยวนี้บอกเวลาได้ด้วย ใจเย็นสิ อันนี้นะถ้าจะลงถึงนี่ใช่ไหม ผมต้องการ อืม เอาว่ากันไป โซนสวยโซนสวย <laughs> เรียนแบบผมต้องดูเวลาใช่ไหมอ้าวแล้วที่ไหนก็เรียน ไอ ซี ที แล้วไปดูเวลามั่งก็ดูเวลาทุกที่เปล่า <laughs> อาจจะต้องดูเยอะขึ้นใช่ไหมอาจจะต้องดูเยอะขึ้นเมื่อก่อนดูเบาๆเดี๋ยวนี้ดูแบบให้ความสำคัญกับเวลาเป็นแบบเป็นที่หนึ่งเลย จะได้ไม่ต้องเทรดทั้งวัน อืม ลงมารับก่อน นะน้องทองลงไปรับทำไมจะบีขึ้นไปเหรอ นึกว่าขึ้นมารับก่อนจะได้เอสลงมาใหม่แม่ จะบีขึ้นมาทำไม เขามีไม้เอสกันอยู่ <laughs> จะบีขึ้นมาทำไมก็มีไม้เอสกันอยู่แล้วเนี่ย <laughs> มันจะ retest อีกรอบใช่ครับถูกต้อง เอาละลงมา เท่าไหร่ละสี่ สามเจ็ดโอเค มาทำอะไรครับ มาสวิปแบบเมื่อกี้ มันจะไปเท่าไหร่สี่สองหรือเปล่า สี่สองสี่ห้าเหรอ ขอดูก่อนแล้วกันนะว่าปิดเหนือสี่ศูนย์ได้ไหมนะ มันมีโอกาสอยู่สองสี่ศูนย์สี่สี่สองสี่ห้า นะอ่าขึ้นจริงด้วย สี่สองกับสี่ห้า อืมขึ้นมาแล้ว นี่ ปิดเหนือสี่ศูนย์เหรอเอาจริงดิ ไม่เป็นไร เดี๋ยวหาใหม่ โอเค สี่หนึ่งใช่ สวิปไงสวิปไปสี่หนึ่งสี่สองงั้นน่ะสี่หนึ่งจุด สี่หนึ่งจะมีหนึ่งโซน ที่จะสวิปขึ้นไปได้นะ ชนหรือยัง นี่ไงสี่หนึ่ง สี่หนึ่งมีหนึ่งโซนครับที่จะสวิปขึ้นไปได้ แล้วถ้าไม่ผ่านก็ลงลงต่อ เพราะว่าถ้ามันถ้ามันหลุดมันจะไปขึ้นไปอีกถึงสี่สามได้เลยนะครับ แรงดีแรงดีแรงไม่ตกเลย แรงดี ก็เอาให้เราหาไม้ใหม่เว้ย <laughs> ใช่เพราะว่าไม่งั้นนะคือพอมันหลุดปุ๊บอ่ะเราต้องเข้าใจว่าอ่าใช่คุณแอนคือเวลาเราวางโซนอ่ะเราต้องวางว่า โซนนี้ผ่านไหมอ้าวสี่สี่อะไรนะสามสามสามสิบเจ็ดก่อนนะ ตรงนี้ตอนแรก โซนแถวแถวนี้ก่อนผ่านปุ๊บหลุดมายืนเหนือสี่สิบได้เนี่ยมันไปไหนก็มาดูสี่สามตรงนี้ใช่ไหมเมื่อกี้เราอยากให้ถึงสี่ห้าที่ด้วยซ้ำใช่ไหมสี่ห้าสี่หกมันไม่หลุดมันก็มาแถวนี้ คือมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ราคาเนี่ย ดีใจ นี่เวลาเทรดนะ ถ้าไม่ bias นะไม่เป็นปัญหาเลยแต่ถ้าเทรดเมื่อไหร่ที่ bias นะปัญหาเกิดเลยฮะปัญหาเกิดแน่นอนคุณ bias น่ะอืม อันนี้คือเป็นไงครับประคองให้หาจุดเข้า เอส ใหม่ใช่ไหม <laughs> สวัสดีครับพี่ปู สวัสดีคุณปูนะสวัสดีคุณตินตินแฟมิลี่นะฮะสวัสดีทุกท่านนะครับ เดี๋ยวจะให้ประคองหาจุดเข้า เอส กันอีกแล้วใช่ไหมครับโอเค หาจุดเข้า เอส กันอีกแล้ว สี่หนึ่งเอาสี่หนึ่งนี่แหละเอา ถ้า เอส สี่หนึ่ง โอ้โหถ้า เอส สี่หนึ่งนะ ก็สวยอืม มันจะมี แท่งเทียนปิดหรือยัง เอาไอ้แท่งเทียนปิดก่อนนะ แท่งยังเป็นฝั่ง B อยู่ โซน สี่หนึ่ง กับโซน มันจะมี สี่หนึ่ง กับ สี่ศูนย์ สี่สี่ แถวนี้ แถวนี้นะ เพราะว่าถ้ามันหลุดถ้ามันหลุด สี่สี่ เอ้ย สี่สี่ ว่า สี่ห้า ใช่ไหมครับถ้ามันไม่หลุด สี่หนึ่ง ใช่ไหมครับมันกลับตัวเลยคุณก็ดีไป เอส แอล ไม่เกินสองร้อยนะแต่ถ้ามันหลุด สี่ห้า ระวังดีๆนะเงือบขึ้นไปถึงนู่นเลยนะกลับไปที่เดิมเลยนะเคลียร์ได้นะ ลงมาจ้าใจเย็นสิลงไม่ได้ตอนนี้มันยืนเหนือสี่สิบอยู่ต้องหาจุดใหม่ ต้องหาจุดอ้างอิงของราคาก่อนครับถ้ามันยืนเหนือราคาน่ะ ให้มันลงแบบอยากให้ลงไม่ได้นะ ให้มันลงอยากให้ลงไม่ได้นะ เนี่ยเห็นไหมมาถึง สี่หนึ่งแล้ว อืม ผมก็ ต้องหาจุดใหม่ครับต้องหาจุดใหม่เลย จุดเข้า S ที่เรา S มาเนี่ยไม่ได้ละราคามันขึ้นมาเยอะเกิน สี่สิบห้าใช่ไหม มันเคลียร์ liquidity ของ สี่สิบสี่ไงถ้าตรงนั้นอะ ยังครับตอนนี้ไม่มีไม่มีฝั่งไม่ไม่ไม่มีฝั่ง S แล้วของผมนะ ตอนนี้นะฝั่ง S ตรงเนี้ยที่ผมเข้าไปเนี่ยผมเคลียร์ออกแล้วนะเพราะว่าผมเคลียร์ไปข้างล่างชุดหนึ่งแล้วแล้วก็มาเคลียร์ตรงนี้เมื่อกี้นะครับพอปิดเหนือสี่สิบเนี่ยผมไม่เอาครับ retest มามันไม่ใช่ละ เหมือนกับพอขึ้นมาปิดเหนือเนื้ออย่างนี้นะผมรอ retest มาแล้วถ้า retest แล้วไม่หลุดลงไปเลยนะปิดนะครับอย่างน้อยๆก็สามร้อยจุดสี่ร้อยจุดอ่ะเอ้ยไม่ใช่สองร้อยถึงสามร้อยจุดอ่ะ เราเราต้องได้ไงครับมันต้องมีนะครับเพราะไม่งั้นเวลาราคามันตีกลับขึ้นไปมันกลับเป็นไปสูงนะอย่างเงี้ยเราคุณได้มาที่ สี่สามอย่างเงี้ยนะคุณได้สี่สาม แล้วพอมาสี่สิบเนี้ยคุณไม่ปิดอย่างเงี้ยเอาสามร้อยจุดคุณหายแล้ว ไอ้ชุดแรกคุณปิดข้างล่างอ่ะมันก็ยังได้ใช่ไหม เพิ่มไปอีกจากสี่สิบมาถึงตรงนี้ สามห้าอย่างเงี้ยก็ห้าร้อยบวกอีกสามร้อยก็เป็นแปดร้อยคุณอย่างน้อยก็คือหกถึงเจ็ดร้อยคุณต้องปิดก่อนเก็บก่อนเพราะมันทำท่าไม่ไป อืม มันทำกรอบอะไรอีกอะ <laughs> มันทำกรอบ sideway เหรอหรือมันจะพยายาม sweep ขึ้นไปบน อีกสองชั่วโมง เอช สี่ เปลี่ยนแท่งเปลี่ยนเป็นยังไงดีดูขอดูเออขอดูหน่อยนะ เอช สี่ ขอดู เอช หนึ่ง ก่อนแล้วกัน เอช หนึ่ง retest อยู่ twice เอ่อ twice ได้มากเลยสวยมากครับแท่งคู่นี้แล้วก็ retest อยู่ ขอดูสิบห้า สิบห้านี่แหละเนี่ยไอตัวเนี้ยแหละ คือแบบมันเป็น inverse อยู่ใช่ไหมครับซึ่งจริงๆถ้ามันจบตรงนี้และไม่เบรกไปแล้วนะจุดจบตรงนี้เลยนะ ก็สวยเลยนะครับจบตรงนี้นะสวยเลยก็ลงได้นะครับก็ลงได้ แต่ถ้ามันเลือกที่จะไปต่อเงี้ยก็ต้องรอใหม่นะครับ ไม้ที่จะเข้าก็คือ อ่ามีเท่าไหร่เมื่อกี้สี่หนึ่งกับสี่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 ห้าแถวนี้นะ แถวนี้เลย จะยก low ทำไมน้อง <laughs> จะยก low ทำไม มันมันไม่ใช่ว่าจะยก low ทำไม มันแกว่งให้เราออกจากออเดอร์ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยหาจุดใหม่ อืม แต่ถ้าใครแบบว่าไม่เป็นไรที่ผมรอได้เงี้ยก็ไม่เป็นไรครับ เอาที่คุณถนัดเลย นะครับ จังหวะเมื่อกี้เนี่ยสวยนะครับ ซี ซี เนี่ย ซี ซี คือหนึ่งจุดที่เป็นจุดเข้าออเดอร์กับ C เอ่อ ซี หนึ่ง หนึ่งจุด ซี ซี หนึ่งจุดนะครับ ถ้าตรงนี้เริ่มจะจะแกว่งไม่ได้ไปไม่ได้นะครับ แล้วก็ปิดใต้นี้ได้นะ เดี๋ยว retest อีกครั้งเข้าอะไร เดี๋ยวเข้ามาอีก เดี๋ยวเข้ามาอีก ได้อีกรอบ ใช่ ซึ่งตอนนี้มันประมาณโหบ่ายสามแล้ว sideway แล้วฮะ ใช่ คือถ้าเป็นอย่างนี้นะ คุณไปรออีกทีตอนค่ำนุ่น นี่คุณได้กรอบ sideway ของราคาแล้ว วิ่งอยู่ในกรอบนี้ เอาแค่อย่างนี้ตรงนี้ก็ได้อะ หลุดค่อย follow นะครับ ไม่งั้น ไม่งั้น เขาเรียกว่าเราเหมือนนั่งวิ่งอยู่ในในอ่างวนอ่างอย่างนี้ ราคาวิ่งอยู่อย่างนี้ ทีนี้ถ้ามองในมุมหนึ่ง อ่าถ้ามองในมุมหนึ่ง collection มองในมุมหนึ่งก็คือการถือออเดอร์ฝั่ง S ณ ตอนนี้เพื่อที่จะลงไป ที พี ด้านล่าง ยังมีโอกาสที่จะลงได้นะ ก็ยังมีโอกาสที่จะลงได้อยู่นะ ยังไม่ตัดนะครับ ยังไม่ตัด อ่า คือไอโซนด้านล่าง ถ้ามันจะลงนะ ถ้าเกิดว่ามาแล้ว สมมติว่า sweep มาแล้วเท่าไหร่ก็แล้วแต่ไม่ผ่านนะ สามศูนย์สาม หนึ่งอะไรเนี่ยสามหนึ่งสองแปดสองห้าลงได้นะครับ เพราะว่าราคาเท่ากับว่าก็ไม่ทำ high เหมือนกัน ก็ไม่ทำงานทำ high เหมือนกัน อ่า ปิดแท่งเมื่อกี้ปิดเป็น S นะครับ ปิดเป็น S ถ้าแท่งนี้ ไม่ break high นี้แล้วนะครับ เดี๋ยวได้ S อีก เดี๋ยวได้ S อีก อืม อืม โอ้ช่วยได้เยอะ ราคา อยากดูราคาปิดเขา โอเค น่าจะราคาวิ่งออกไปในแนวออกข้าง sideway นะครับ แล้วก็ ผมพยายามมองจุดนี้เป็นการ retest ขึ้นมาเพื่อที่จะ ให้ราคาเนี่ยเขาเรียกว่าแกว่งทั้งคน B และคน S ออกจากตลาดเนาะ แต่ถามว่า ถ้าณปัจจุบันนะ ถ้าราคาขึ้นมาแล้วยังไม่สามารถที่จะ sweep ได้จริงนะครับ เรารอแท่งเทียนดีๆนะครับ ลงไปเนี่ยสามหนึ่งได้นะครับสามศูนย์นี่แหละสามศูนย์ สามศูนย์ได้สามศูนย์สองศูนย์ โอ้ถึงได้ถึงท้องนี้เลย อืม อยู่การ sweep ของราคาแล้วนะครับ อยู่ที่การ sweep ของราคาแล้ว ยังไม่แล้วนะราคา ยังไม่แล้ว อะไรยังไม่แล้ว แรงดีเรียกแรงดี แรงจะไปสี่ห้านั่นแหละมีแรงเงี้ย <laughs> แรงจะไปแต่สี่สี่สี่ห้านะจะ sweep ไอโซน swing high ที่เราเข้าออเดอร์ตรงนี้ตอนมัน sweep เนี่ย sweep ไอเนี่ยจะโดน sweep อีก นี่แหละโครงสร้างที่ผมกลัว ไม่ใช่กลัวนะคือที่เห็นนะที่เคยเห็นนะ มันทำเขาเรียกว่าทิ้งสวิงตรง เอฟ วี จี แล้วราคา sweep เอฟ วี จี ประจำเจอประจำเลยไอไอมุมเนี้ย แล้วทำให้เราต้องทิ้งออเดอร์เขาเรียกว่าคือเทรดมาเนี่ยมันต้องเก็บกำไรครับ แล้วเดี๋ยวรอการเหวี่ยงเหวี่ยงกลับไปใหม่ เพื่อไปสะสมกำลังที่จะดันกลับลงมาอีกอะไรเงี้ยครับ ถ้าเราเก็บสถิติและเราเห็น pattern แบบนี้บ่อยๆ ถ้าใคร cap ภาพทิ้งไว้เก็บไว้นะ เราก็จะเห็นว่าภาพเนี้ยเกิดประจำเลย เกิดประจำเลยแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเออต้องเก็บแหละออเดอร์นะเดี๋ยวยังไงมันก็คงจะ sweep ตรงนี้กลับมาได้อะไรเงี้ยครับ เห็นไหม มุมมองของราคาเนี่ยมันไม่ยากนะ มันไม่ได้ยากเลยนะ มันเป็นแบบนี้ทุกวัน มันเป็นแบบนี้ทุกวันเลย ฝนตกครับวันนี้บ้านผม กำลังตกเลย หนาวไหมเนี่ย ขอบคุณนะครับสำหรับหัวใจส้มนะครับคุณมารวยนะคุณ จี ดับเบิลยู นะฮะขอบคุณนะสำหรับหัวใจส้มนะครับ ตุ๋ยเองครับก็ ขอบคุณนะฮะคุณแม่มดน้อยฮะขอบคุณนะคุณพี่เล็กนะฮะสำหรับดอกกุหลาบนะฮะคุณมินเซนอ่าคุณมินนะครับ ดอก โคนน็อตด้วยนะครับโคนน็อตไปแล้วคุณวีนะเห็นไหมราคายังขึ้นเห็นไหมฮะ คุณนกนะเนี่ยถ้าเราไม่ถ้าผมไม่ตัดสินใจเก็บอ่ะคุณคิดดูแล้วถ้าผมไม่ตัดสินใจเก็บอ่ะกำไรสามร้อยจุดตรงนี้ของผมก็หายถูกไหมแล้วก็มาชนอะไรครับ ชนหน้าทุน หน้าคือก็คือไม่ได้ขาดทุนหรอกก็คือชนสิ่งที่เรากันกำไรไว้ คือพอมันจากการที่เราสังเกตพฤติกรรมของราคาไปนานๆอ่ะ มันจะทำให้เราเข้าใจโครงสร้างไปด้วยในตัวของมันเองและทำให้เราสามารถที่จะ เขาเรียกว่าจะปิดหรือว่าจะเก็บกำไรอ่ะเราจะรู้เลยว่า เพิ่มได้ไหมไม่ไม่เพิ่มตรงนี้ครับไม่เพิ่มตรงนี้ไปเพิ่มข้างบนเลยครับ ไปไปรอข้างบนเลยไปรอที่สี่ศูนย์สี่เออสี่สี่สี่ห้าตรงนู้นเลยครับข้างบนเลย เพราะถ้ายังหลุดอยู่ทำแท่งเขียวขึ้นอยู่เรื่อยๆอ่ะ S มาก็ไม่ได้มีผลครับเดี๋ยวลากอีกนะครับลากไปลากมาขึ้นไปที่ห้าสิบเหมือนเดิมนะครับ sweep ได้นะห้าสิบนะไม่ไม่ใช่ไม่ได้นะครับ ราคาที่ขึ้นไปสูงที่สุดของวันนี้แล้วก็ยังถูก sweep ได้นะมี volume B เยอะไหม เอ่อ มีเข้ามาแต่ไม่เยอะ มีเข้ามาแต่ไม่เยอะนะครับเหมือนกับการเหมือนกับมันกำลังอ่อนดอยเนี่ยราคากำลังขึ้นอยู่ฮะใจเย็น อ้าวดีขึ้นไปแล้ว ขึ้นมายัง เออขึ้นไปก่อน เห็นไหม เนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้เลย พฤติกรรมของราคาก็จะเป็นอย่างนี้เลย แล้วมาทำ swing high ที่เท่าเทียมกัน แล้วดูดิความที่มันกลัวใช่ไหมมันวิ่งขึ้นมามันก็ทำ swing high ที่เท่าเทียมกันใช่ไหมและสุดท้ายตัวมันเองอ่ะมันต้อง sweep อีกใช่ไหมมันก็จะดันก่อนมันก็จะดันไม่ให้เกิดอืม อ่อนดอย อ่อนดอย <laughs> โอ้ย ดูมันแล้วดูมันมาทำนะ แล้วมันทิ้งอย่างนี้นะ มันจะทิ้งเหมือนกับตรงนี้อีกแล้วมันทิ้งอย่างนี้นะ แล้วเดี๋ยวมันจะหาอะไรมา sweep มันอีกทีนึงแล้วมันก็เลยทำให้เราไม่สามารถที่จะ S ได้ไงกำลังฝั่ง S มันอ่อนดอย มันไม่มีอะไรมากอ่ะก็เรียก มันไม่มีกำลังเข้ามาน่ะ อ่ะลงมา จะพักตัวก็พักตัวลงมา แต่พอเห็น swing high ที่เป็นเท่าเทียมกันนี่ผมนี่แบบวิวทุกทีเลยพอสุดท้ายมันจะ sweep ได้ไงแล้วพอมัน sweep ใช่ไหมจ่ายแก <laughs> โอเค น่าจะ sideway แหละครับถ้าอย่างนั้นนะผมว่ารอลุ้นกันแล้วกันแล้วก็ไปรอลุ้นแถวแถวแถวนี้นะถ้าจะ S กันอีกสักรอบนะ มันจะมีถ้าว่าไม่เกิน ไปแถวนี้เลยสี่เจ็ดสี่แปดเลยนะแถวนี้นะ อ่ะ นี่ ไม่หรอกจะได้พัก ผมยังไม่ทานข้าวเที่ยงเลย <laughs> กะก็ว่ากะว่าไปทานข้าวก่อนไงเมื่อกี้ก็กะว่าเออเดี๋ยวค่อยมาคุยใช่ไหมดันไปกดปุ่มไลค์ไงก็เลยนั่งยาวมาเนี่ย <laughs> ขอไปขออนุญาตนะกันนะขออนุญาตไปทานข้าวพักผ่อนกันไม่ได้ทานข้าวเลย ไม่ได้ยินเสียงด้วย จริงเหรอไม่ได้ยินเสียงเหรอ